เจ้าเป็นใคร ข้างั้นเหรอ ข้าคือเจ้า ลูกหลานแห่งเทพสงคราม ผู้ส่งสัญญาณแห่งยามค่ำคืนลาทิโอ ความโง่เขลาของเจ้าได้สร้างหายนะร้ายแรง ความภักดีของเจ้าได้รับการตอบแทนด้วยการโกหกและหลอกลวง ความทุกข์ทรมานอันไม่สิ้นสุดจะฉีกร่างกายของเจ้าออกจากกัน และความรักในชีวิตของเจ้าจะจากเจ้าไป หยุดนะ ถูกต้องแล้ว ปลดปล่อยเปลวเพลิงอันโชกโชนแห่งความเกลียดชังที่อยู่ภายในใจของเจ้า ปล่อยให้มันเผาไหม้ไปซะ
ลาทิโอ อะไรกัน ทำไมถึงมีลาทิโออีกคนล่ะ
ชิงได้แล้ว
<laughs> นั่นมันจักรจี้นะ ลาทิโอ ทำไมเจ้าถึงกัดข้าด้วยล่ะ ลาทิโอ ทำไมหน้าของเจ้าถึงร้อนล่ะ เจ้าดูเหมือนกำลังตื่นตระหนกนะ
หัวใจที่อ่อนโยนของเจ้าคือศัตรูที่เลวร้ายที่สุดของเจ้า ทิ้งเอาไว้ข้างหลังซะ สงครามและการนองเลือดคือสิ่งที่อยู่ในใจของเจ้า ปลดพันธนาการของเจ้า ปลดปล่อยความปรารถนาของเจ้าที่จะพิชิตทุกสิ่ง เมื่อเลือดสีดำของศัตรูของเจ้าแทรกซึมเข้าสู่บัลลังก์ของเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าเคยรักจะกลายมาเป็นสมบัติของเจ้าจากสงคราม การพิชิตความไร้ปราณีของเจ้าจะมาถึงแผ่นดิน เขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เอาสิ กินเพิ่มได้อีกนะ แม้ว่าข้าจะไม่สามารถรับประกันอะไรอย่างอื่นได้ อย่างน้อยท่านก็จะไม่หิวโหยที่นี่ นี่กินได้หรือเปล่านะ ไอ้เด็กเวรนั่นเป็นใครวะ หัวหน้าอินเคช่วยชีวิตเขาไว้ แถมยังนั่งข้างเขาอีกเช่นกัน เรื่องจริงเลย เจ้าหมอนั่นคิดว่าเป็นใคร ฮะ โอ้ย อย่ามาพูดจาเยาะเย้ยว่าไอเวนนี่เนาะเขาเป็นคนไม่ธรรมดานะเว้ย มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเคยช่วยชีวิตข้าไว้ที่สนามประลองน่ะ นั่นเขาเหรอ เขารู้ตัวตนที่แท้จริงของข้า เขาเป็นราชวงศ์ซากาเลียนนะ ว้าว เขาคือตัววัดว่าพวกเราจะร่ำรวย ไม่ต้องกังวลไปพี่ใหญ่ ผู้ชายทั่วทุกแห่งกำลังตามหาท่านนะ ชายผู้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ถ้าพวกเราต้องการจะขายท่านออกไป พวกเราก็คงจะทำไปแล้ว ทำไมเราต้องเสียเวลามากมายขนาดนั้น เพื่อช่วยชีวิตท่านด้วย การที่ท่านเคลื่อนไหวเพียงลำพังในตอนนี้ ถือว่าเป็นอันตรายมาก นอกจากนั้นท่านยังเต็มไปด้วยบาดแผลอีกด้วย ข้ารู้ตำแหน่งของบุคคลที่ท่านกำลังมองหานะ และข้าสามารถพาท่านไปที่นั่นได้ เจ้าทำไมเจ้าจะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อข้าขนาดนั้นกัน เจ้าพยายามจะทำอะไรกันนะ มันก็ง่ายมาก เมื่อท่านได้อำนาจแล้วให้ข้าเข้าร่วมกับท่าน